ปาดมาเด้อตัดอ้อยพี่น้องค่ะ ปลาแดกบอง คุย มะขาม มื้อนี้พาพ่อใหญ่ลอยมาตัดอ้อย มาจากมัดละเท้า
โอ้ตัดแต่เสาหดเล้ง หดเก่งได้ประมาณห้ามัด
พี่น้องพี่น้องเบิ้ง คุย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 ปลาแดกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เจ้าก็มัดซาพูดเคยก็ตัดไว้แต่ว่าเจ้าบ่มัดนะ
พาพ่อใหญ่ลอยมาตัดอ้อยพี่น้องนะ เบิดมือยังคำได้หามัด ปลาแดกบอง
โอ้ย
อืม
สู้เด็ดสู้เด็ด อืมตอบแล้ว
สิกปลาแดกพี่น้อง แบบพักพักเที่ยงพักเที่ยงกินข้าว กินข้าวกับปลาแดก
เมนูบัตรตัดอ้อย